รับบทเหยื่อทันทีเลยค่ะ ฮุนมาเนตส่งจดหมายฟ้องผู้นำโลกหลังเกิดเรื่องที่บ้านหนองหญ้าแก้ว หลังจากเกิดเหตุปะทะระหว่างชาวกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว หลังชาวกัมพูชามารื้อถอนรั้วลวดหนามไม่หยุดทำให้ฝ่ายไทยต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อควบคุมสถานการณ์ ล่าสุดฮุนมาเนตนายกกัมพูชาส่งจดหมายถึงอันวาร์อิบราฮิมนายกของมาเลเซียและประธานอาเซียน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ และอันนาเลนาเบอร์บ็อก ประธานการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ แปดสิบ โดยบอกว่าไทยละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาใช้กำลังอยู่ฝ่ายเดียว เรียกร้องให้ประชาคมโลกช่วยกดดันไทยให้เคารพข้อตกลงหยุดยิง รวมถึงข้อตกลงที่การประชุม เจ บี ซี และ อาร์ บี ซี ให้หยุดขับไล่และอำนวยความสะดวกให้ชาวกัมพูชาที่ถูกขับไล่ไปแล้วได้กลับบ้าน และปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นายโดยไม่มีเงื่อนไขด้วย จริงๆ แล้วพื้นที่ที่ปะทะกันเมื่อวาน ย้ำค่ะ ดินแดนประเทศไทยค่ะ ที่ชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาและรื้อถอนลวดหนามเข้าข่ายทำลายทรัพย์สินราชการอีกต่างหาก นอกจากนี้สำนักข่าว Khmer Times ได้ลงข่าวพาดหัวว่า Thailand's plan to seize territory at seventeen additional locations in Cambodia แผนการของไทยในการยึดพื้นที่อีก สิบเจ็ด แห่งของกัมพูชา กล่าวหาว่ากองทัพไทยตั้งใจจะใช้กำลังเพื่อยึดพื้นที่อีก สิบเจ็ด แห่งในจังหวัดต่างๆ ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา ซึ่งกองทัพไทยไม่ได้พูดอะไรทำนองนี้เลยค่ะ ขณะที่สื่อของกัมพูชา Angkor Fresh ก็ได้ลงคลิปการปะทะที่มีพระสงฆ์ของกัมพูชามาร่วมด้วย แล้วก็เขียนแคปชั่นอวยไส้แตกว่าพระเป็นผู้กล้าหาญอีกด้วยค่ะ ก็กล้าจริงนะคะ ไม่เถียง แต่เสียดายกล้าผิดที่มากล้าในพื้นที่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยสิคะ